ฉันชื่อทองดี ฉันเป็นเด็กกำพร้า เพราะฉันจนใครๆเลยเรียกฉันว่า อีทองดี แต่ถ้าเรื่องผู้ชาย ฉันก็มีความฝันเหมือนผู้หญิงทุกคน
ฉันอยากแต่งงานอะ ฉันอยากแต่งตัวสวยๆแบบนั้น
เราทำให้ทองดีได้มากกว่าที่ทองดีฝันอีกนะ
ฉันผิดเหรอ ที่ฉันเชื่อคนง่าย ใช่ ฉันอาจจะโง่ แต่ฉันก็สวยนะ
เธอต้องอยู่ที่นี่ อยู่กับฉัน ห้ามไปล่าที่ไหนอีก
ต่อให้มึงขังกู มึงก็ห้ามกูเป็นดาราไม่ได้หรอก
ทองดี
คนอย่างฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ แม้ต้องแลกกับการนอนกับผู้ชายที่ฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่แคร์
ไม่ต้องกลัวนะระดับเสี่ยบุญอย่าว่าแค่อยากเป็นดารา ซุปตา เสี่ยก็จัดให้ได้
เสีย เสียสัญญากับทองดีแล้วนะคะ
และในที่สุด ฉันก็ได้เจอกับผู้ชายที่เป็นรักแรกของฉัน แต่เขาดูถูกฉัน เพราะฉันซื้อได้ด้วยเงิน
ทำไมคุณมิตรทำกับทองดีแบบนี้คะ ทองดีเป็นเมียของคุณนะ
ที่ฉันนอนกับเธอเนี่ย ฉันไม่ได้เห็นว่าเธอเป็นเมีย เธอมันก็แค่ผู้หญิงขายตัว หัดเจียมตัวซะบ้างสิ
คุณมิตร คุณมิตร
แต่สำหรับฉัน ถ้าเป็นเรื่องผู้ชาย ฉันพร้อมนับหนึ่งใหม่ได้เสมอ แม่คุณจะไม่รังเกียจทองดีใช่ไหมคะ
คุณไม่ต้องกังวลนะ ถ้าผมรักใครแม่ผมเขาก็รักด้วย
บางคนเรียกฉันว่า คนกินผัว แต่คิดว่าฉันสนใจเหรอ ก็แค่ต่อไปนี้ พอกันที ความรัก
โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะน้องทองดี ทำตามที่พี่บอก รับรองได้เป็นดาราแน่
สัญญาแล้วนะคะ
จ้ะ
ถ้าผู้ชายพวกนั้นมันทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง มีเหรอ ที่ฉันจะไม่เอา
มึงเป็นถึงผู้กำกับละคร มึงบอกจะให้กูเป็นนางเอกไง แล้วมึงก็มาหลอกฟันกู ไหนฮะแกแค่บทคนใช้กูยังไม่ได้เล่นเลย
ที่มึงกับกูเอากันเนี่ยมันก็วินวินเปล่าอยากเป็นนางเอกเหรอ
คนอย่างมึงเนี่ยก็เป็นได้แค่พริตตี้ขายชุดว่ายน้ำอ่ะอีทองดี อีทองดี
ฉันไม่อยากได้ยินชื่อนี้ ฉันอยากมีชื่อใหม่ ฉันอยากมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่ใครๆต้องหันมามองฉัน
พอดีเจ้านายของผมเขาสนใจแล้วก็อยากรู้จักกับคุณ ไม่ทราบว่าคุณทองดี พอจะมีเวลาว่างไปพบท่านของผมไหมครับ
บางคนมองว่าฉันร้าย บางคนด่าว่าฉันเลว บางคนก็ว่าฉันแรด อยากเห่าอะไรก็เห่าไปเถอะ พวกแกหยุดผู้หญิงอย่างฉันไม่ได้หรอก
ต่อไปเนี้ยเธอจะมีทุกอย่างที่เธออยากมี และเธอก็จะได้ทุกอย่างที่เธออยากได้
ในที่สุดชีวิตฉันก็มาไกลเกินกว่าที่ใครจะคิด มาถึงวันนี้วันที่ฉันไม่ใช่อีทองดีเพราะต่อจากนี้ทุกคนต้องเรียกฉันว่าทองประกาย